สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ปากช่องอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมากางเต็นท์ที่ไร่3พอปลากนะครับ เชิญตามมาเลยครับ
ค่าบริการที่ไร่นะครับที่เข้ามานะครับ ผู้ใหญ่ 150 บาทนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า 10 ขวบนะครับ เข้าฟรีนะครับ ไร่นะครับจะมีจุดบริการพ่วงปลั๊กไฟ รอบๆบริเวณนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
ไปครับ เริ่มกางเต็นท์กัน
สวยไหมล่ะ
ตอนนี้เต็นท์ของเราได้กางเสร็จแล้วนะครับ เด็กๆเรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศที่นี่นะครับ อันนี้เต็นท์ลูกหมานะครับ เต็นท์กระโจมของลูกหมาเปาจะมานอนคนเดียว ดูซิว่าวันนี้คืนนี้จะนอนได้ไหม ไปครับ เราจะพาไปเล่นน้ำกันครับ ที่ไร่3พ ปาร์คนะครับ ที่นี่ มีลำธารติดน้ำนะครับ ตอนนี้เราเจอแล้วครับหนึ่งท่านที่เล่นน้ำอยู่ ทั้งไร่ และอยู่คนเดียว เด็กอ้วนครับเล่นน้ำแล้วครับ โอเคครับไปเล่นน้ำกันครับ เปา เป็นไงบ้างลูกหนาวไหม เย็นไหม
หันหน้ามาหน่อย
เอาหน้ามาหน่อยดิเล่นน้ำเนี่ย
คิดว่าไม่เย็นเหรอลงมาเลยมั้ย
เร็วเร็วมาเร็ว
เห็นไหมน่ารักลงมา โอ้ยเธอได้มาเย็น
เฮ้ย อะไร อยู่กับฉัน
ไม่อยากขยับตัวเลยเย็น
คือได้ คือได้
โอเคครับ
โคตรเย็นเลย
เย็นมาก
เย็นมากเลย
โอ้ ย ตายลงมาเลย
ตัดลงมา
ถอดกล้ามไปดูเลย
ถอดกล้ามด้วยเนี่ยมีกล้ามกันทุกคนเลยเนี่ย ดูกล้ามดิ นี่ดูกล้ามดิ วันนี้เรามีเมนูหม่าล่านะครับ ต้องมาถามคุณแม่ครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม แม่ครับ วันนี้มีเมนูอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
หมูย่างกินกับน้ำซอสหม่าล่า
โอ้โห
กุ้งย่างเนยยังไม่ทำ
ครับคุณลูกครับ โอ้โห
มีหอยด้วย
มีหอยด้วยวันนี้ เมนูของเรานะครับค่ำคืนนี้
แล้วก็มีเนื้อเสือชิ้นใหญ่ๆ
โอ้โห
หอมเนย
กับข้าวอร่อยไหมครับลูก เก็บท้องไว้ด้วยนะ เดี๋ยวคืนนี้มีหมาล่าอีก
เอาตังค์ไปเลย
4 ทุ่มเลยนะครับ เวลางดใช้เสียงไปครับนอนกันครับ ถึงเวลาเข้านอนของเราแล้วครับ ตอนนี้4 ทุ่มแล้ว ไปครับ ถึงเวลานอนของเราแล้วครับ
ไฟฟอ
ฝันดีครับพรุ่งนี้ครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ อาหารเช้าของเราพร้อมแล้ว คุณแม่
มาสองชุดเมื่อคืน
บรรยากาศนะครับ ตอนเช้าที่นี่ หมู โอ้วันนี้เรามีมื้อเช้าของเราคือ กุ้งอบชีสโดยเชฟปาโลโก้
โอ้โห
<laughs> เชฟของเราครับ
เอาขวดน้ำออกมา
ท่าเต้นพิสดาร เชฟเอาครับ เชฟเลง ครับ ตอนนี้เวลา10 โมงเช้าเลยนะครับ เราจะพาไปดูห้องน้ำที่นี่นะครับ จะเป็นยังไง โอเคครับ เดินเข้ามานะครับ จะเจอ ที่ล้างจานนะครับที่นี่นะครับ จะมีจุดบริการล้างภาชนะล้างจาน ให้ลูกค้าดูสิครับ โอ้น้ำแรงอยู่ครับที่นี่ ถือว่าโอเคครับที่ล้างจานสะอาดสะอ้านครับ เดินเข้ามานะครับ ฝั่งชายเนี่ยจะเป็น ฝั่งผู้ชายจะเป็นซ้ายมือนะครับ ฝั่งขวาจะเป็น ด้านของผู้หญิงนะครับ โถฉี่จะอยู่ด้านนอกนะครับ โอเคครับ ห้องน้ำ ก็โอเคอยู่ครับ ห้องน้ำที่นี่ครับ ก็มีห้องส้วม มีฝักบัว มีชักโครกครับ ถือว่าโอเคครับใหม่เลยครับ ครับ ถึงเวลากลับบ้านของเรากันแล้วนะครับ
โอเคครับ สนุกกันไหมครับ อย่าลืมดูติดตามกูบอกไปไหมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ตามมาเลย
ไปครับกลับบ้านกันถึงเวลากลับบ้านของเราแล้ว
ฝั่งนู้นเหรอ